ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนะครับผมพบกับผมกับ Yusaka โอเคนะครับพบกับผมกับ Yusaka นะครับสาเหตุที่ผม ไม่เล่น ไอ ดี หลักหรอ พูดแล้วมันเศร้าครับ ไอ ดี ผมโดนแบนไปแล้ว เออเดี๋ยวจะทำคลิปรายละเอียดไว้นะครับตอนนี้ผมก็มาเริ่มเปิด ไอ ดี นะครับโดยที่เริ่มที่ อ่าชื่อว่า P Miku นะครับผมก็เริ่มเล่นตั้งแต่ศูนย์ จนถึงศูนย์จริงๆนะครับ โคตรท้อเลย <laughs> มันเป็นเรื่องที่โคตรน่าเศร้าเลยที่ ไอ ดี ผมมันโดนแบนด้วยเรื่องระยำมากครับเออ ระยำมาก ขอไปกู้ทุกอย่างแล้วไม่ได้ โอเคที่จริงผมก็ท้อแล้วนะท้อแบบจะไม่เล่นเกมนี้แล้วล่ะแต่อยู่ๆเกมนี้ก็แจก Miku ออกมาอีกแล้ว แจกมาผมเป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะครับ แต่ก็ยังยอมเจ็บ <laughs> อะไรวะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ศูนย์จนถึง ที่สุดนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ก็คือ อี พี อี พี ศูนย์โอเค นี่ก็คือ อี พี ศูนย์ นะครับจะเป็น อี พี ที่ผมจะมาแต่งตัวละครนะครับและ อี พี ต่อไปผมก็จะ เข้าไปสู่หน้าเกมทุย โอเค อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับไม่ได้เป็น อี พี ศูนย์อะไรหรอกครับ ก็จะเริ่มกันที่การแต่งตัวนะครับผมก็จะแต่งตัวช้าหน่อยทุกคนก็อาจจะเจอกับปัญหาการแต่งตัว โอเค การแต่งตัวมันก็เป็นสิ่งที่ยากมากและการตัดสินใจของเราก็ยากมากในการแต่งตัว ที่จริงผมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆถึงจะแต่งตัวเสร็จโอเคงั้นเราข้ามไปที่ตอนที่แต่งตัวเสร็จเลยก็แล้วกัน เออผมที่เดินทางมาด้วยความเจ็บปวดความเหนื่อยหน่ายความสิ้นหวัง และความผิดหวังทุกประการแต่ยังไงซะมันเสือกมีความหวังให้ผมต้องเดินต่อไปฉะนั้นแล้วผมเลยต้องเข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความอนาจใจที่ผมได้เผชิญไม่ได้เป็นเพราะเกมนะเป็นเพราะ จี เอ็ม เขาระบบหลังบ้านไม่ดีเองอะเออ นั่นล่ะแล้วจากนี้ไปผมก็จะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่และจะไม่ทำผิดพลาดครั้งที่สองอีกเรียบร้อย ที่จริงทุกคนก็มีผิดพลาดนะแต่ก็ต้องดูว่าความผิดพลาดนั้นมันเล็กหรือเบาถ้าผิดพลาดเล็กก็คือเราต้องแก้และเราต้องรับผิดชอบและสิ่งนี้เองที่ทำให้ผมต้องมารับผิดชอบด้วยการเริ่มเล่นอีกครั้งที่จริงถ้าหากไม่มี Miku เข้ามาผมก็จะเลิกเล่นไปเลย โอเคฟังผมบ่นไปเยอะแยะมากมายงั้นเราก็มาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลย เนื้อเรื่องก็จะมีอยู่ว่าเรานะครับเป็นนักผจญภัยที่หลงทางมาในค่ายแห่งนี้ และเราครับก็ต้องเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่ในค่ายแห่งนี้นะครับ คือฟังผม spoil นี่แหละ โอเค เริ่มแรกครับ ระบบเกมก็จะสอนเราเล่นนะครับ โดยการที่หมุนไปหมุนมาแล้วก็การคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เรียกว่านักผจญภัยเหมือนกันก็ได้อะแต่ละคนนะครับก็จะให้ของขวัญเรามานะครับ ตอนนี้ครับเราก็ อ่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่ ยังเหลือ ยังเหลือ เมื่อเราคุยเสร็จเราก็จะได้ของมา ของพวกนี้ครับจะเอาไว้เริ่มเล่นตอนต้นเกมได้ดีมากนะครับ จากนี้เราก็ไปคุยกับนักผจญภัยที่เขาอยู่ตรงหน้าเรานะครับ นี่นะครับก็จะคุยเกี่ยวกับการไปผจญภัยและการเรียนต่อสู้นะครับ ผมจะเลือกเป็นครูสอนเป็นนักดาบที่ ค่อนข้างจะ อืม เคเร <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดละผิดละ โอเค เมื่อเรามาถึงนะครับ เขาครับก็จะสอนเราเกี่ยวกับการต่อสู้ด้วยการโจมตีนะครับ แล้วก็ทำตามที่ครูสอนเขาบอกนะครับ ฟาดไปหนึ่งที damage สิบแปด ฟาดไป damage สิบสี่ โอเค level up เมื่อเรา level up เขาครับก็จะพาเราครับไปที่จุดฟาร์มต่อไป โอเค มาถึงนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิด skill เราได้นะครับ skill นี้ครับเป็น skill แรกของดาบมือเดียวนะครับ จะเป็น skill แบบโดดฟาดนะครับ เป็น skill stun บอสอย่างดีเลยครับ หรือเขาเรียกว่าเบรกบอสนะครับสำหรับเกมนี้ หรือเขาเรียกกันง่ายๆว่า parry เอ้ย ผิดผิดผิด อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นการ parry นะครับ นี่คือการ stun นะครับ หยุดจังหวะ โอเค จบจากการต่อสู้ตรงนี้นะครับ เราก็ไปตามที่ลูกศรที่เขาบอกนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้ว เราก็จะเจอกับหมาป่าเดียวดาย ใครเป็นหมาป่าเดียวดายบ้าง บอกมาทางนี้ <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะไปเจอกับหมาป่า นี่ก็คือบอสตัวแรกที่เราต้องเจอนะครับ ซึ่งหมาป่าตัวนี้มันก็มีเขาด้วยนะครับ เป็นหมาป่าที่ โอ้ ไอ้เหี้ย พูดไปแล้วใจเกเร โอเค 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 ผมพูดนอกเรื่องไปแล้วก็แล้วก็ทำให้ทุกคนเอือมระอาไปที่เรียบร้อย <laughs> โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องก็จะให้เราครับเดินเข้าไปที่หมาป่าแล้วก็ต่อสู้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็พร้อมต่อสู้เกียมต่อสู้เลย ตอนแรกเราก็จะอืม damage ไม่มีสักเท่าไหร่นะครับ ถึง damage แค่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าใจเกินร้อย damage ก็ร้อยเองแล้วครับ ถึงแม้ว่า damage เกินร้อยแต่ถ้าหากเธอไม่เอา มันก็ได้แค่หนึ่งเหมือนเดิม <laughs> พูดแล้วเศร้า โอเค เมื่อเราชนะบอสได้แล้ว ทีนี้ก็ ทีนี้เขาก็จะพาเราไปผจญภัยต่อไปนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่ายนักผจญภัยมันเกิดอะไรขึ้นกันนะซาร่า เราต้องกลับไปแล้วซาร่า อัตลันซาร่า มาช่วยผมที่ โอเคนะครับ เมื่อเรากลับไปที่แคมป์คนงาน เราก็ได้เจอกับมังกรนะครับ ที่ได้บุกมาอาละวาดที่แคมป์นักผจญภัย เมื่อเราพบแบบนั้นนะครับ พวกเราเลยต้องเข้าไปต่อสู้นะครับ ซึ่งความจริงแล้ว ไม่มีใครสู้มันได้หรอก แต่ว่าด้วยพลังใจเกินร้อยแล้วก็ skill ดาบของผมนะครับ ผมก็ไม่ยอมกลับไปนะครับ ผมจะสู้จนตัวตายครับ มาดูกันนะครับว่าเทคนิคที่ผมจะเอาชนะบอสตัวนี้ในช่วงเริ่มต้นผมจะต้องทำยังไง บอสตัวนี้เป็นบอสที่มี เอช พี อยู่ ห้าหมื่นสามพัน ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับนักผจญภัยเลเวลเจ็ดที่มี damage แค่หนึ่งนะครับ โอเค ถึง damage จะหนึ่งจะสามก็ไม่เป็นไร ผมจะต่อสู้ครับ มี damage หนึ่งมันก็เอาชนะได้ครับ ถ้าหากเรามีความอดทน ความพยายาม ความมุมานะ และความเจ็บช้ำ เราต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ชีวิตของเรานั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าหากเราไม่อดทน เมื่อไหร่ล่ะ ชีวิตมันถึงจะดี หรือไม่ก็อดทนไปจนตาย แค่นั้นแหละ เออ พูด พูดมาซะเยอะ แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ จะทนหรือไม่แล้วแต่พวกคุณเลยครับ แต่นี่คือการเล่นที่ผมจะทำทุกอย่าง ทุ่มสุดตัวทุกอย่าง เพื่อจะกลับไปในจุดจุดที่ผมนั้นมา เฮ้ย เพื่อจะไปในจุดเดิมที่ผมได้จากมา จุดเดิมของผมนั้น ซึ่งก็ถือว่าคิดไปแล้วท้อครับ สิ้นหวังมากเลย จะไปได้ยังไงวะ ที่เอ่อ อย่างต่ำผมต้องมีทรัพย์สินสัก ห้าพัน เอ็ม อะ <laughs> พูดไปแล้วก็ท้อเลย แล้ว แล้ว ไอ ดี นี้ผมก็จะไม่เติม เอ็ม ด้วย พูดแล้วก็ท้อครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็สู้ๆไปครับ ผมเชื่อครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้มัน มันจะผ่านไปด้วยดี ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงแล้วที่ผมนั่งสู้กับบอส มันซึ่งเหนื่อยท้อเหลือเกิน แต่ยังไงผมก็จะสู้ครับผม สู้ต่อไปผม สู้ต่อไป สู้ต่อไป เลือดบอสเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว สู้ต่อไป damage ห้าสิบห้า ถึงแม้ผมจะ damage หนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยังสู้ต่อไปครับ การชนะบอสตัวนี้ครับ มันจะยืนยันว่าเราครับเป็นคนที่มีความอดทนและความเก่งกาจมากนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว เลือดมันเหลือยังเหลือโคตรเยอะครับ โอเค เมื่อบอสเล็งเราครับ เราก็ทำ เราก็ทำการวิ่งหนีครับ วิ่งอ้อมไปอ้อมมาให้เพื่อนเราครับ ในปาร์ตี้ครับ ที่ damage หลักสิบครับ <laughs> ที่มี damage หลักสิบครับโจมตีบอสครับ ดีกว่าเราครับ ที่มี damage หลักหนึ่งหลักสอง มี damage เลขเดียวไม่ถึงหลักสิบ เพื่อนเรามี damage หลักสิบครับ ให้เพื่อนเราต่อสู้ไปครับ การต่อสู้ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมาก คือตั้งแต่เล่นเกมนี้ผมบอกเลยว่าการต่อสู้กับมังกรเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยเบื่อท้อที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาในการวิ่งหนีบอสตัวนี้ครับ เป็นชั่วโมง วิ่งแบบนี้แหละ วิ่งไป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  วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งไปเพื่อความเศร้า ความหวังไม่มี มีแต่ความเศร้า ตอนนี้ด้วยความที่ผมนะครับ ต่อสู้กับบอสตัวนี้ด้วยความเศร้านะครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้มันผ่านไปนานมากแล้วครับ ผมบอกเลย ผมอะกำลังโคตรง่วงเลยครับ มีหลายครั้งครับที่ผมพลาดกับถือบอกเกือบถูกบอสตีตายเพราะความง่วงนอน เพราะทุก
แฮ
เฮ้เฮ้เฮ้แต่แล้วด้วยความสู้ชีวิตของผม เออโคตรสู้ชีวิตเลย ผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่ผมมีอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หมด ต้องไปต้องไปชาร์จหาที่ชาร์จ คือเกือบคือเกือบหลับแต่กลับมาได้หลายรอบแล้ว จนผมเริ่มงงแล้วว่าผมอยู่รอดมาถึงตอนนี้ได้ยังไง เออความจริงเลย ผมมาอยู่รอดถึงตอนนี้ได้ยังไง ผมก็งงตัวเองครับ ตอนนี้ครับเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ กับการต่อสู้กับบอสตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่าผมทนได้ยังไงกับการต่อสู้ที่โคตรสิ้นหวังขนาดนี้ด้วยที่บอสมี เอช พี ถึง ห้าหมื่นสามพัน กับผมที่มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กับ damage ที่หนึ่ง กับ skill ที่ทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กว่าๆและทำ damage ปกติได้อยู่ที่ ยี่สิบ สิบ หน่วย ปึ๊บ เห็นไหม นี่คือ damage ที่สูงมากเลย หกสิบสอง ก็ประมาณนี้ครับ ทำให้การต่อสู้มันยืดเยื้อมากครับ ที่จริงครับการต่อสู้กับบอสตัวนี้ครับ ถ้าหากเราไม่เล่นดาบนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายกว่านี้เยอะนะครับ ถ้าหากสมมุติเราเล่นสายธนูครับ บอกเลยกำจัดบอสตัวนี้มันง่ายกว่าดาบ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าก็น่าจะคิวบอสตัวนี้ได้แล้ว ง่ายตรงไหนวะเป็นชั่วโมง โอเค นี่ก็คือสิ่งที่ผมโคตรสิ้นหวังมากเลยครับ เออโคตรสิ้นหวังเลยครับ คล้ายๆกับการที่เราครับต้องมานั่งทำงานเดิมๆซ้ำๆกันครับ เป็นเวลามากกว่าแปดชั่วโมงโดยที่แบบ ไม่สามารถทำอะไรนอกจากงานเดิมๆซ้ำๆครับ ประมาณนั้นแหละ ความสิ้นหวังของผม คล้ายๆกับแบบนั้นเลยครับ จะเห็นได้ว่าเลือดของบอสมันลดช้าโคตรโคตรโอเค ก็ประมาณนั้นแหละ งั้นผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน
หนึ่งวินาทีสิบวินาทีผ่านไป และก็หนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีผ่านไป ตอนนี้สิบนาทีห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงผ่านไป และหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยนาทีผ่านไป โอเค ผ่านไปผมก็ยังจะต้องสู้และอดทน ถึงแม้จะอยากนอนจะเบื่อจะเหนื่อยจะท้อจะอะไรก็สร้างเถอะ แต่ก็ผมก็ยังทนมาได้เออ ฉะนั้นผมก็ต้องทนจนถึงวินาทีสุดท้ายเว้ย เออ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  หัวเราะด้วยความสิ้นหวังมาก รู้สึกแบบโคตรโล่งแบบ อืม โล่งมากครับ ตอนนี้เราก็สามารถกำจัดบอสมังกรได้ถึงมันถึงระบบเกมจะบังคับ ให้หนีบอสมังกรมาเหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไร แต่ไอดีนี้มันก็สร้างประวัติศาสตร์ ตบมังกรตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบทั้งบ้าทั้งโง่ทั้งปัญญาอ่อนครับ คือระบบเกมเขาให้หนี แต่ก็ยังทุลังครับ ใครที่สามารถฆ่าบอสมังกรตั้งแต่ต้นผมบอกเลยว่าปรบมือให้นะครับ และคุณเป็นคนที่บ้าและโง่และอดทนได้ดีมากครับ ของที่ได้คือเซนนี้นี่เอง นี่ครับก็คือเครื่องรางแห่งผู้ต่อต้านนะครับ ผู้ที่ต่อต้านโซ่สตาร์และนำพาสู่ความยิ่งใหญ่นะครับ เราต้องมีความอดทนก็เหมือนชีวิตจริงเรานั่นแหละ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่ามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างกับการวิ่งมาเป็นชั่วโมง โอเค สิ่งที่เราได้ก็คือพวกเศษตั๋วนะครับ แล้วก็การวิ่งที่โคตรบ้าที่เดือดมากนะครับ แล้วก็การออนนะครับ ที่ออนได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็คือรางวัลที่เราได้รับนะครับ เป็นพวกอัญมณีเดินทาง พวกอ่าอะไรต่างๆนะครับ ที่ระบบเกมเขาแจกให้กับมือใหม่นะครับ โอเค เป็นพวกหมวกพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็อืมก็ใส่ๆไปนะครับ โอเค ระบบเนื้อเรื่องตอนต้นได้เริ่มขึ้นแล้ว จากนี้ไป อี พี สอง เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูครับว่าเราใช้เวลาไปมากเท่าไหร่ในการที่เรานั้นเล่นเกมนี้ กับการสู้บอสมังกร ก่อนอื่นผมก็ ทำเคสสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนนะครับ ค้างคาใจ เออ ผิดแล้ว ทำให้ทุกคนค้างคาใจต่างหากเลย ว่าครั้งต่อไปครับ มันจะเป็นยังไงกันแน่กับชีวิตที่แสนรันทดอนาถของ ไอพี Miku โอเค ได้ดาบยาวมานะครับ นี่ก็คือรางวัลของผู้เริ่มของผู้เริ่มต้นนะครับ จากร้านค้าของ พวกคนแคะเออจำไม่ได้แล้วว่าเผ่าพวกนี้ คือเผ่าอะไร ผมก็ความจำสั้นไปนะ ความจำสั้นไปเรียบร้อยแล้ว โอเค มาดูชั่วโมงกัน นี่คือ เอ่อ เอ่อตรงไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมแล้วเหรอ อ๋ออ๋อตรงเนี้ย นี่คือเวลาที่ผมเล่นไปคือสองชั่วโมงสิบนาทีจบเกม